สิบหก
รอบนี้สิบหกสิบเจ็ดยังเทียบเนาะ
เออ
มันก็สิบ่แตกต่างคือเก่าหั้นแหละ
เออ
มันก็สิออกประมาณสองหกสองเจ็ดนี่แหละ
นี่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 
ซื้อเลขอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้สิบสองล้านอันนี้หกล้าน
เพราะนั้นหกล้าน
นี่นี่
หกล้าน
สอง
ป๊า
เออสองใบสิบสองล้าน
ด
ก็คือเด็กคือกันในเดียว
มีหนึ่งเก้าเลย
หมดหัวดัง หมดทุกแผง
เออ
เต็มอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเต้อ ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเลาะตลาดก่อนพี่น้องก่อนสิกลับพี่น้องกันเนาะ การสิฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องเอ้ยซื้อมาฝากลูกฝากเต้าเนาะพี่น้องเนาะ
มันกินบ่
คุณแล้วปะอ่ะไปไปไป ซื้อกุ้งซื้อกิ้งกันนะ ให้เราซ่อนถุงให้จักแปดสิบซ่อนถุง
เก้าไม่มีแต่
อ่าเต้อ ตลาดสดนี่เพิ่นยังไม่ลงอยู่เนาะ
จังหวะ กันแล้ว
เลย ทุเรียนบ่
สบายดี
โอ้สบายดีครับ
ครับ
แพ็ค
ห้าสิบบ่ครับ
จ้า
แต่ละสิบคนนะ
โอ้ ผมบอกเลย อ่าเออ
สองจานครับ
สองโอ้จะมาก็จะ ว่าเตียงทองมันไปกรุงเทพเหรอครับ
จักอยู่บ่ครับนี่
ค่ะแต่ว่า
จำจักแต่ว่าเตียงทอง ตายคักปากนี่
ตายพี่น้องเลย <coughs> บาสิซื้ออยู่สามสี่โลเนี่ยบ่ซื้อแหละ
เปลี่ยนใจแล้วบ่
เป็นใจแล้ว
น้อยใจแล้วว่าเนี่ย
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้วครับ
บ่เน่า
บ่เน่า
เก่าฮักคือเก่า
อ่ะคือเก่า อ่ะก็
เออเอา
ปาเตอ
นี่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 เป็นเพชรจริงที่บ่ช่วงชีมินแล้ววะ
เพิ่นแพ็คแบบซี่บ่ส่งซีเมนต์บ่
แม่นบ่กินหมวกแล้ว
พอดีไง
ตายเป็นไร
ห้าร้อยเก้าสิบห้า
บ่จัง
บ่จัน
โอ้ชอบบ่ชอบแบบคือ
พอดีเนาะ
อ๋อ
พอดี
ฮะ
ตาไล่เลย
ตัวไรก็พอตัวไรเนาะ <coughs> โหดพี่น้องเอ้ย อืม มาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาตลาดสดพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่ไหนครับ อ๋อครับผม
คุณได้ตลาดอ่านกุ้งสดอยู่พุ่นนะ
ทางไหนทางไหน
พี่
เออ
อาโก มารอทางนี้ก่อนมาเบิ่งเหลืองๆนี้ก่อน
ไปไปซื้อเส้นกัน
มาเบิ่งเหลืองๆนี้ก่อน
เงาะ เอาไปลูกไปยัง
เมียนมันโมเมนเนาะ
ฮะ
โมซิเมน
ลูกก็ไปยังนี่
<coughs> อ๋อ
โลละเท่าห้าบ่
ฮะ
นี่
บ้าติทุเรียนยังโลละสหาเนาะ
บ่แตงโมบ่ก็เห็นเขียบไปกาบทุเรียนนั่นนะ
เออ ลูกนี่ประมาณเท่าไหร่นี่ครับ ร้อยแปดสิบ
โลหนึ่ง
แมน อันนี้ก็อยู่ประมาณ อ๋อประมาณสามโลนี่แหละนี่สามร้อยปลาย บ่ยาวคิดว่าเด้จับใส่มือหน่อยโลน่ะ
ประมาณโลกว่า
เออบ่เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ประตู อ่าแต่
จะสิเอาหยังแบบใด
ฮะ
เอาแบบใดเนาะ
ค่ะเป็นลูกหรือเป็นแพ็ค
อ้าว อ้าวอันนี้ลูกหนึ่งเลยเนาะ <coughs> ลูกใหญ่ได้เลยนี่
แม่นจ้ะลูกใหญ่
อ๋อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เป็นลูกก็มีบ่ครับ
ถ้าจะมันเหลือเหลือส่ำนั้นล่ะ
อ๋อมัน
มันเหลือส่ำนั้นเด้
มันเบิดเนาะ
แม่น
<coughs> มันเบิดพี่น้องเอ้ย
แต่อยากรู้ก็ช่างเบิ่งนะลูกเท่าใด
ฮะ
ลูก
หมูสิบ่เหม็นบ่มื้อสิเอามื้อลาวพุ่นเด้ครับ
ไปได้ค่ะ
ยันหมูเหม็น
บ่เหม็นค่ะ
ใส่รถไปนะ
บ่เหม็นส่ำมันตัวแกะแล้วดอก
เพิ่นมีเทคนิค
อ๋อเพิ่น
อันนี้ถ้าแม่นเอาแบบนี้เราก็ห่อให้ได้ค่ะ
อ๋อ
ห่อให้มันบ่มีกลิ่นได้
เพราะว่า
ลูกประมาณจักจักแบบจักจักร้อยนะครับ
แค่เดียวกันนะ
ประมาณจักร้อยนะ
อ่า อันนั้นร้อยแปดสิบแล้วก็จะมีภูเขาไฟนะโลสองร้อยเก้า
ประมาณจักโลนะครับ
รถย่างไปใกล้ๆลูก
ประมาณสองโล
เออ สองโลกว่าโลร้อยแปดสิบ เอารถไปยังนี่บ่ยาว
งั้นเราสั่งมันก่อน
เนาะ มาข้อยสิหารกันก็ได้
มาป่าเราเชื่อเนาะ
เมื่อปาดเอาอยู่เพื่อน
อาก้อย
เดี๋ยวข้อยบ่ได้กินหรอกแต่ว่าสิซื้อเมื่อตอนเมีย
ครับสั่งมันครับ
คือว่าจุ
อันไหนภูเขาไฟน่ะ
อันนั้นภูเขาไฟสองร้อย
อันนี้แม่ผมบ่ได้กินครับ
ภูเขาไฟนี่มันแซ่บกว่าบ่
มันก็เนื้อมันก็จะหวานมันละมุนคือกันแต่จะกินมันจะบ่แห้ง
หมอนทองเด้
หมอนทองกินมันจะแห้งกว่า
อันนี้หมอนทองบ่
แม่นค่ะนี่หมอนทอง
อ๋
เดี๋ยวเนาะ
อันนี้สาม
อ
บ่ยาว
ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่าน ต่อลูกบ่ สามร้อยเก้าสิบ อ๋อโต
ฮะ
มีอีกอยู่บ่
ตอนนี้มันเหลือหน่วยหน่วยแก่หมดแล้ว
บ่ครับ
เป็นหยังมันเป็นหยัง
เอาเสียอีกเด้จำมันสูง
เสียเสียให้มันได้เท่าไหร่เอามันได้ห้าร้อยบ่
<laughs> นี่เอาได้ห้าร้อยได้เออยาลองเสียเอานี่ก็ได้เอา
อันนี้เอาเอาเมื่อนั่นนี่ได้บ่คะ
ว่าซั่นเด้อครับพอยาวพาเป็นอยู่บ่เบิ่งผมผมขอเบิ่งเนื้อมันหน่อยเด้ออันนี้เพิ่นให้เบิ่งบ่นี่
ถ้าเป็น
แม่นค่ะเนื้องาม
มันสุกแล้วบ่
อ๋อสุกแล้วบ่
จับเบิ่งก่อนก็ได้อันมันสิเป็นเนื้อไก่ฉีกค่ะเผื่อมาฮอดพู้นมันก็สิสุกเขา
มันบ่ทันสุก
นี่นะ
มันบ่ทันสุกตัวนี้เมื่อก็สิกินเลยเดะนี่นะ
แล้วเผื่อมาฮอดพู้นก็พอดี
แม่นบ่น้อ
อันอันตัวนี้ลองเบิ่งดูซั่น
ตัวนั้นจะเป็นภูเขาไฟ
ตัว ตัวนี้แพงเดะ
ภูเขาไฟสีแม่สีแดงหน่อยหนึ่ง
โลละสองร้อยยี่สิบ
อา
อ่า
เอาไว้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่ก่อนบ่ <laughs>
น้ำเนาะสองโลห้า
สิเอาคนละลูกเลยบ่
ห้าร้อยหกสิบสามบาท
สิเอาคนละลูกเลยบ่
อ๋อหารครึ่งเหรอ
หรือว่าจะได้คนละลูกบ่
แดดเดียวไหมคะ
อ๋อ
ก็ได้คนละลูกก็ได้
หรือว่าจะได้คนละลูกบ่
ก็แล้วแต่ข้อยนะ
เอาแต่นี่นะเนื้องามนี่เหลือง
ครับ
เหลืองกับ
อันนี้น่ะบ่งามบ่
งามคือกันแต่ว่าภูเขาไฟมัน
อืม
ครับผมหอยคนละลูกเบิ่งเบิ่งตัวนี้สิบ่หนักจักเนาะสองโลหนึ่ง
สี่ร้อยแปดสิบ
นี่เด้เนื้อบ่ยาว
หึ
นี่เนื้อเพิ่น
บ่ข้อยว่ามันมันบ่สุกของข้อย
เนาะประเด็นมันเนาะเพิ่นอยากเมื่ออยากว่าซั่น
นี่ตัวนี้นี่ได้ภูเขาไฟนี่ได้
อ่า
บ่ผมว่า
เนื้อพอดีกิน
ตอนนี้มันบ่สุกสุกอยู่บ่
มันยังเป็นเนื้อไก่ฉีกไหมคะข้างในจะนุ่มนิดนึง
อ๋อประมาณจักจัก
อ้าวปะไว้ในในลูกในนี่มันก็สิสุกไปหน้าไหมคะมันก็จะนุ่มกว่าเก่า
ประมาณจักบาทนะครับอันนี้จักบาทครับ
อันนี้นะสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบตัวนี้เด้ถามแล้วถามแล้วต้องซื้อเดะ
สี่ร้อยพอดี เอาในมัน
อันนี้สี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อ
เอาแต่ตัวนี้นี่สุกแล้วเหรอวะ
อันนี้ก็สุกแล้วอันนี้ก็สุกแล้ว
อันนี้กินได้แล้วอันนี้นะเนื้อพอดีกินเลย
อันเฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เหม็นเมื่อฮอดในรถ
เอาไว้ในนี่แหละกินมันก็บ่ออกดอก
ออกแต่บ่แห้ง
แม่น
เหม็นแม่นบ
แม่นบ่
แม่น
เพราะว่านั่งรถตู้เด้อมาเข้าไปยัน
่ อย่าหมู่เหม็นติ
ยันสลบคารถพู้นน่ะ <laughs>
ไม่แต่ทำแบบไฟก็ได้เพราะว่าเราก็น่าสิได้
เอาสั้นบอกบ่ยาว
แต่เป็นลูกที่สิคุ้มกว่าได้
บ่
เอาเอาเลยก็เอาโลดเอาเอาเอา
อ่าเลยเอาเลย
กินมันก็บ่แห้งหรอกเพราะว่าภูเขาไฟน่ะกินมันบ่แห้งอยู่แล้ว
อืม
เมาเลย <laughs> ยืนรถก็เมาแล้วเด้อบัดนี้
เงินหลายๆก็เมาเนาะ
เพิ่นเมาเหล้าเมาเบียร์เฮาเมาทุเรียนเฮา
เออ เจ้าบ่บินบ่
ข้อยบ่กินแต่ข้อยสิซื้อมาต้อนเมียกัน
อ้าก็
สิซื้อมาฝากเมียกันยังวะ
อืม
ตายอ้ายก็ยอมเลยเด้อนี่
เมียก็ยิ้มแล้วแหละซื้อมาฝากเมียเมียก็ยิ้มแล้ว
นะ จังว่านี่แหล้วนี่
เอาเอาผมเอาอยู่
เพชรสหรัฐต้องมาล่ะไอ้เพชรเพิ่นตายอ้ายก็ยอมว่า
เอา
ตายตายย้อนซื้อทุเรียนนี่ เอาละ
ตาย
เอา
แม่
ดอก
แต่ว่าห่อห่อกระดาษให้ได้บ่ ห่อกระดาษแล้วใส่ถุงให้หลายๆนะ
ได้ก็ได้
เดี๋ยวบ่ยาวข้อยไปเบิ่งกุ้งก่อนเด้อ
เอาหน่วยใดเอาหน่วยเอาเอานี่หรือ
จังหน่อยเด้อ
จะบอกบ่
เอานี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา ก็สิเอา ลูกนั้นบ่
เลย
ให้เจ้าลูกนี่เนาะ
โอ้ย
อัน
จักว่ากุ้มบ่จัก โยนบ่แม่นหยังย้านซื้อเสียเงินย้านบ่ถิ่มลงในแคมของอะนะ
บ่ได้ทิ่มดอกเพิ่นก็บ่ใจร้ายปานนั้น
โอ้ยผู้แพ้ก็แพ้ติเด้ คือรู้กันแหล้วผู้แพ้ก็จนหน้าเหลือง
บ่ไหวแล้ว
คือผมบัดห้วย
มักบ่นี่
แฮ่งล้มเขา
อ่า
กินแค่กินผู้เดียวก็ได้จักสามสี่ห้าโลนี่ อ่ะเอา
โอเค
พี่น้องเอ้ยเนาะ
จัง
พุ่นๆอันฮ้อนกุ้งประตูนเนี่ย
นั่นแหละก็สิไปเอาเจ้าบ่าวบ่
เอาเอาเอา มาฝากน้องสาธิตพี่น้องเอ้ย ทุเรียนให้น้องสาธิตเพิ่นบ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะ สองร้อยร้อยหก อันนี้ สามร้อย สี่ร้อยห้า อ๋อตัวนี้ละคักเนาะ แปดร้อย
เอามันยังอยู่เด้อล่ะนะแม่คือว่าเบิดข่อยถามเจ้า
อืมพี่น้องกันเนาะ เอาให้คักให้เลยครับเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเลือกเลือกเบิ่งกุ้งเอาไปให้ผมตรงนั้นได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้
ร้านเดียวกันบ่
บ่ค่ะไปเลือกคุณก่อนก็ได้
โอเคครับ
เอา
อ่ากุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จ้า ปลากุ้ง สองร้อยพี่น้องเอ้ยสดบ่ครับ
อันนี้กุ้งมาทุกวันนะลูก
ครับผม
ทุกวันถ้ากุ้งเก่าก็จะแยกไปงั้นไม่รวม
ครับผม โลละสองร้อย
อันนี้เป็นเรือเล็กก็ไล่ตามไซส์ไปเลย
ครับ เอา แยกถุงนะครับ สองโล
สองโลเหรอ
แยกถุงครับ
แยกถุงถุงละโล
ครับถุงละโล
โอเค
ซื้อมาให้น้องสาธิตพี่น้องเนาะ
เอาน้ำแข็งไหมลูก
อืม
ใส่น้ำแข็งไหม
น้ำแข็งไม่ไม่ใส่ได้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นรถตู้อ่ะ
โอ้ตู้เหรอไม่ต้องใส่ในนั้น
ครับ
เดี๋ยวมันไหลลง
พี่น้องเอ้ย เพราะผมเรากลับไปลาวนู่น
จ้าอะไรจ้าเลือกก่อนนะจ้า
เอ้าไปเรียนมาใหม่แล้วพี่น้อง
เป็นห้าร้อยลูก
ซื้อกุ้งครับผม ขอบคุณครับ ได้แล้วครับได้แล้ว <laughs> เฮ้ยประตูน
หนวดหนวดท้องหนวดเด้อ ผสมกันบ่ได้อีกเด้เนาะ
ได้อยู่เลยครับ
ได้อยู่บ่
แม่นครับ
โอ้เอาผสมให้ผมแน่สิครับ
อ๋
โอ้ครับ
อ
สักหนวดหนึ่ง
สักหนวดหนึ่ง
แม่น
โอ้บอกบอตูนนี่เมาเลยเนาะ
ฮะ
เมาเลยเจ้าเนี่ย
ตุกใช่อยาก
เอาโก
หลายรอบหลายรอบแล้วนะบ่ยาว
โอ้ยเนาะ เอาน้ำจิ้มให้ผมนะครับ ซีฟู้ด เอาเอาเอาสองขวดครับ
เอาสีแดงหรือสีเขียวลูก
อันไหนอร่อยครับ
เขียวจะเปรี้ยวกว่าแดงลูก
เนาะ
เขียวเอาเอาอย่างละหนึ่ง
เอาอย่างนอกใส่มาก
เจ้า
ได้หรือบ่เจ้า
เขาไม่ได้ใส่น้ำก้อนไหน
ฮะ บ่ได้ใส่น้ำก้อนบ่
บอกแล้วมันสีเปียก มะนาวรอประตูน
กี่ชั่วโมงแล้วลูกไม่ไม่ถ้าไม่หลายชั่วโมงไม่เน่าหรอกลูก
ครับ
แป๊บแป๊บเดียว
ประมาณไม่ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าไม่ไม่เน่าหรอก ไม่เน่าหรอกมันอยู่ในรถตู้ไง
มาใหม่อีกแล้วบาดนี้
มีความเย็นอยู่แล้ว
อาโก มียังเหลบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอ็ดเอ็ดเจ้าจะได้แพ็คให้ข่อยไม่รถบาทนี่
เอาแล้ว เพราะว่าบ่ต้องเอาจิ้มเรื่องของเขานะ
เออ
โอ้ย บ่ได้ทุเรียนบ่ เรียนทุเรียนนี่เมียบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้า
เออมาใหม่
มาใหม่อีกแล้ว ขายครับบาทนี้พี่น้อง
โอ้ยแฮงเอามาอ้างเนาะ
สิได้อัน เมื่อขายข้าว ในเล้าแม่น่ะมาจ่ายอะบัดนี้
อยู่บ้านลำนาอยู่บ่ครับ เฮ็ดนาอยู่บ่ครับอยู่บ้าน
ไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหน้าซอยบอก
แม่น พอได้กินพอได้กินทุเรียน
บ่ ถ้า
หมอนทองบ่ครับเนี่ย
เออนี่น้ำมือเอื้อยล่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะงามๆเลย เปลี่ยนใจก็ได้เด้อเราอะ
เปลี่ยนใจก็ได้บ่
เว้าหยอกนี่แหละ
เปลี่ยนใจ
ได้อยู่ว่าท่านเนี่ย
อ่ามันมันมันบ่อยากสุกเนาะ อืมพี่น้องเอ๋ยนี่แหละ
โทษนะคะ
ครับผม
เอ่อติดช่างมันบ่แนว
ครับ
อ๋อตกสิกินแล้วค่อย
อ่าก็
ไปอยู่สวนทุเรียนบ่ได้ดอกนี่
บ่ บ่กินทุเรียนแต่ว่าซื้อทุเรียนเนาะเจ้าก็
<laughs> จักสิว่าจั่งใดซั่นบ่ยาวเมียว่า ซื้อสู่กินแหน่เด้อว่าซั่น
ข่อยนี่นะ ลูกนี่คือสิฮอดพันบาทนี่เนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
แปดร้อย นี่ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวประตูนหาชื่อเครื่องชื่อของชื่อหมักทุเรียนเมื่อต้นสาวรัชมีกับน้องตีหนึ่งก่อนเนาะ
โดย
เอาโต๊ะกล้องกันสักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เบิ่งบาทที่นี่
มันบ่น่าสิหมิ่นปานนั้นนะเนาะ
บ่น่าดอกเพราะว่ามันเป็นรูปอยู่มันชุกบ่เอ้ย
หมากทุเรียนบ่สมบูรณ์ตัวน่ะ
มาแล้วก็เนาะบ่ยาว
นะ
ชื่อดีเลยบาทนี่
ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอา จบแล้วบ่
ซื้อในอยู่ในกินซื้ออ่านี่ให้ทาง
เลือกเลยเดี๋ยว
เรียกเลยเนาะ
อ่าเลือกก่อนบ่ตูนจะเลือกก่อนอ่ะอ่ะบ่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 ปิดเลยซะเนาะพี่น้องเอ้ยให้บ่ตูนเลือกเบิ่งก่อน
ขออนุญาตว่างไว้ก่อนเลยเด้อ
เอ้ยแล้วสิบ่ให้บ่ล่ะ
เนาะจังว่ากัน
โอ้ยเนาะเพิ่น
ง่ายก็ไม่ยากหรอก
เออ
เอ้ย
แบ่งค่ารายได้มาให้ข้อยนำ
นี่
นี่เห็นบ่ล่ะบ่
เนาะ
เลือกเบิ่งจ้ะอันว่างก่อนก็ได้
นะ อาลูกราคาย่อมเยาให้ให้ผมแน่
ประมาณสักโล
ประมาณโลไปนะสองโล
โลนี่ได้บ่
โอ้นี่โอ้
สองร้อยเก้าสิบหกบาท
สองร้อยห้าสิบ
อ
สองร้อยื
ม
อืม
สองร้อยเก้าสิบหกบาท
เอาสองร้อยเก้าสิบบ่
จะว่างของก่อนบ่
เนาะซื้อมันแบบ
วางของก่อนก็ได้
หนัก
ครับผมสวัสดีครับ
อืม มันก็หนักแค่บาทเลย
<laughs> กำลังซื้อทุเรียนครับ
อืม
แม่นครับกำลังสิกลับ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
อันนั้น
แม่นครับประธานครับซื้อของฝากมาต้อนลูกชาย
ครับแม่สวัสดีครับ ซื้อทุเรียนไปไปต้นเมีย
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับโอ้เพิ่นไปต่อนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นพาน้องบิวดี้ไปเบิ่งอีดับครับ
บ่เตียงเพิ่น อืม
นี่ได้ยินได้นี่ก็ได้บุญ
ครับ
สามคู่เดียวเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งกันก่อน
อ้าวพี่น้องเอ้ย
คู่ได้นี่เนาะ
เพื่อบ่ปันบ่เป็นการเสียเวลาบ่ยาวสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ ได้บ่สี่คู่นี่
ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดผู้สู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อเนาะที่เป็นกำลังใจปิดคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ห้าคู่บ่
เบิ่งเนื้อมัน
เจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดผู้สู่ทุกคนพี่น้อง
บ่มี